อืมมันรอเบิ่งเห็ดผึ่งพี่น้องจ๋า อืมเห็ดผึ้งหวานกำลังออก ตุปุติปิอยู่พี่นะ เก็บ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 เอาถิ่มไว้บ่ได้ดอก <laughs> เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาเอาก่อน อันนี้บ่แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ บ่แม่นอันนี้ อืม จะออกตุปุติปิพี่น้อง อืมเห็ดผึ้งหวาน อืมออกอยู่ใกล้ๆทางเขาเจ้าเฮ็ดงาน อืม น่ะ เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้า ตุปุติปิ อืม มันก็แม่นนี่เนี่ยดอกนี้น้อยปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน มันหัวแต่สิเริ่มออก อืมนี่ อืม มันก็แม่นพี่น้องเนาะออกอยู่เดินเนาะ เด้อพี่น้องเก็บเห็ดผึ้งหวาน อืม เห็ดผึ้งหวานครั้งแรกของปี อืมเพิ่งจะเริ่มออกพี่น้องอยู่น้ำเดินนี่นะ มันสิออกน้ำเดินนี่นะ อืม ได้พี่น้องได้หลายได้หลายดอกเติบอยู่นี่ อืมเห็ดผึ้งหวานมันพ่วมแต่อันพ่วมแต่สิ เริ่มออกพี่น้องนี่ นี่ อืม ไปแกงแกงเส้นหน่อไม้กิน อืมเห็ดผึ้งหวานตัดขาก่อนพี่น้องจ๋า อืม หันสิปล่อยไว้ใหญ่ๆหันปล่อยไว้คือสิบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่าป่านี่เขาเจ้ารู้จักหลายคนเนาะ พวกฝรั่งเขาเจ้าเขามาเก็บเด้มันบ่แม่นเป็นป่าดอกพี่น้องมันออกอยู่เดินนั่นนะ อืม ออกอยู่เดิน คันออกคักๆนี่หลายโพดพี่น้องแถวนี่แหละอืม อืม หลายโพดคันออกคักๆนี่เพิ่นหัวแต่สิเริ่มออกซอแซเนาะพี่น้อง กำลังเริ่มออกซอแซ ออกยังบ่หลายเนี่ยดอก ทางส้นข่อยอยู่คันได้ออกออกหลายๆที่พี่น้องออกน้ำเดินน้ำหยังสิล่ะหรือไปเขาป่าใหญ่ป่าใหญ่เพิ่นพุ่นละรออีกเป็นเดือนพุ่นละป่าใหญ่หั่น ว่านั้นน้ำใกล้ๆแถวบ้านนี่แถว มื้อนี้นี่อัน เพิ่นสิออกพอได้เก็บแกงเก็บหยังอยู่เด้พี่น้องนี่ อืม ไปหาเบิ่งเห็ดอันได้เห็ดหยังก็เอาค่ะเพิ่นออกมื้อนี้ ค่ะเพิ่นมีเนาะเพิ่นหัวแต่สิออกโซแซ่ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งออกไปเนาะว่าหั่นดอกนี่ พี่น้องอันข้อยสิเว้าสู่ฟังเห็ดผึ้งหวานนี่ข้อยเคยป่นกินแหมเนาะข้อยข้อยปีกายนี่ ข้อยละป่นกินแซ่บแซ่บแหมพี่น้องข้อยป่นใส่กันกับเห็ดอันนาแลแหม อืม ข้อยต้มซะก่อนต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วมาป่นแบบ แบบอีสานบ้านเรานะพี่น้องลวกผักกับแซ่บแซ่บแหม ออกหวานหวานเนาะคันป่นแต่เพิ่นมันสิหวานโพดแหมพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็ได้ป่นเติบอยู่เดะพี่น้องเอ้ยคันแม่นป่นแต่เพิ่นนี่เนาะ นี่นี่สิให้เบิ่งจ้ะ นี่นะ มันหาแต่สิออกซอแซเนาะออกบ่หลายเที่ยนั่นจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ที่สิออกจ้ะ ไปหารอบเบิ่งอีกก่อนกันพ่อก็จะได้เปิดกล้องสู่เบิ่งพี่น้อง อือฮึนี่ก็ได้หลายเติบจ้ะนี่ นี่พี่น้องดอกนึงนะ หลายอยู่เด้เพิ่นหั้นน้อยโพดเนาะ นี่ นี่แม่นอยู่นี่ก็แม่น อืม อืม ก็แม่น เก็บตื้มกันก่อนพี่น้องเพราะเป็นจีนี่แหละ นี่ ตื้มกัน อืมมันสิมักออกน้ำเดินแหละพี่น้อง นี่ อืม หาเก็บอยู่น้ำดอกน้ำเดิน ออกเร็วๆดิน้ำเดินนี่คันเข้าไปป่าใหญ่ๆยังบ่ออกพี่น้องต้องรอเนาะหาบางอีกก่อนจ้ะ นี่ก็แม่นนี่เนาะนะโอ้ยอิหยังกัดเพิ่นหมู่นะ อืม นี่ก็แม่นจ้ะเห็ดผึ้งหวานคือกัน อืม นี่พี่น้องจ้ะ <laughs> อยู่ในเดินคนย่างเหยียบเนาะ พี่น้องจ้าพ่อเฮ็ดนาแล เฮ็ดนาแลพี่น้อง เฮ็ดนาแลจ้ะ หาเก็บตื้มกันถ้าได้ปน ปนใส่กับเห็ดผึ้งหวานก็แซ่บเด้พี่น้อง เฮ็ดนาแล อืมได้เปิดสู่เบิ่งอีกแล้วพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานจ้ะ ปาดอีพ่ออีแม่แล้วเบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี้พี่น้องจ้ะ ตึบ อุ้ย อันนี้คือเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้องนี่ เห็ดผึ้งขาลายเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง คันเวลาเราไปแกงหรือเราล้างน้ำไว้ดูเพิ่นสิออกดำๆหันบ่อยากให้เพิ่นดำเวลาเราแกงนี่พี่น้องจ้ะ อันนี้นะขูดขูดขูดขาเพิ่นออกลวกน้ำไว้ลวกน้ำแล้วจัง จังแกงพี่น้องเพิ่นสิบ่ดำเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ อืม นี่คือเห็ดผึ้งขาลายจ้ะนี่ อืมผึ้งขาเพิ่นนี่จ้ะ มันสิเป็นลักษณะนี้จ้ะเห็ดผึ้งขาลาย ย่างมาตั้งไกลเห็นดอกเดียวพี่น้องเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องกันพ่อได้เปิดให้กล้องสู้เบิ่งอีกจ้ะ นี่คือเห็ดผึ้งขาลายกินแซ่บคือกันพี่น้องจ้านี่ อืม นี่พี่น้องสองดอกหนึ่ง มาแล้ว อืม ได้ตืมกัน สองดอก เห็ดนานแหละ นี่ก็แม่น แหล่คักนี่ มาแหล่คือกันพี่น้อง แต่คนละสายพันธุ์ แหล่คักๆกับแหล่ขาวๆนี่ กินได้พี่น้องจ้ะเพราะเขาเคยเก็บกินทุกปีอยู่จ้ะ อืม อันนี้คือผักเอ้ยผักก่อนว่าอันนี้คือเห็ดอันนั้นนี่พี่น้องเห็ด อืมเห็ดหนังไก่นะพี่น้องฝนตกใส่จนสีออกเบิดนี่ เก็บออกก่อน เห็ด Pflfferlinge อะไรพี่น้องนี่ นี่ ออกน้อยหน่อย งัดขึ้นมามีแต่ขามีแต่ขี้ดิน อยากเก็บเนาะพี่น้อง น้อยก็สิเก็บอยู่นี่อันนี้เก็บได้ก็สิเก็บนี่ เห็ดมันปูบ่เพิ่นเอิ้น <laughs> นะ เห็ดมันปูนะ อืม กองไว้ เห็ด Pflfferlinge นั่นแหละพี่น้องฝนตกใส่เพิ่นสีเพิ่นเหลืองๆที่ที่จริงเพิ่นสิออกเหลืองๆนะพี่น้องเห็ดอันนี้นะ ออกเหลืองๆจ้ะ อืมฝนตกใส่อัน เพิ่นจนออกขาวๆนี่ อืม อยากเก็บเนาะพี่น้องน้อยก็เก็บอันใดเก็บได้ก็เก็บอันใดเก็บบ่ได้ก็บ่ต้องเก็บเนาะพี่น้องจ๋า อืมออกใหม่ๆ กำลังซอแซ กำลังอยากเก็บ อืม ปาดขาออกล่างนี่แกงใส่หน่อไม้เลยแหละนี่ อืม เก็บโลดจักหน้อยนี่พี่ตีว่าจนจนขี้คร้านเก็บมันออกคักๆนี่อันนี้เพิ่นออกโซ่แซ่อยากเก็บ <laughs> เอ้อพุ่นน่ะหลายอยู่ ปล่อยเพิ่นอันน้อยๆคักหลายก็ได้ อืมปล่อยเพิ่นพุ่น เพิ่นใหญ่ซ่าที่เห็ดอันนี้พี่น้อง Pflfferlinge นี่อืม อืม ปาดขาเพิ่น มาปลานี่ก็ได้เห็ดนาแลตื้มกันสามดอก <laughs> ปาดขาก่อนเดี๋ยวพี่น้องจ้ะ อืมมันจะแม่น มาออกอยู่ตรงนี้เนาะ เด้อพี่น้องเก็บเห็ดนำเดิ่น <laughs> อันนี้มันเห็ดผึ้งหวานเนี่ย เห็ดผึ้งหวาน เห็ด Pflfferlinge ออกหลายอยู่พี่น้องดอกน้อยๆตะปอตะแปะคอยหาเก็บเอาแต่ดอกที่ว่ากันหยิบได้เนาะ เห็ดผึ้งหวานดอกหนึงมาป้านี่ นี่คือจังซี่แล้วนี่แม่นเบิดเด้นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ก็แม่นนี่นั่นก็แม่นนี่พี่น้องเห็ดผึ้งหวานนั่นกำลังออกกันดิ อืม ข่อยสิหาเก็บที่ว่าข่อยจับได้หยิบได้นะพี่น้องนี่นี่ก็แม่น อืม มันเป็นเห็ดอันนั้นเห็ดอัน หนังไก่จ้ะ โอ้ยหนังไก่เพิ่นว่าเห็ด Pflfferlinge นะพี่น้อง อัน ถ้าเฮาเอิ้นคนไทยเพิ่นเอิ้นอันเห็ดอัน อันอันเห็ดหนังเอ้ยยังบ่แม่นเห็ดมันปู <laughs> Pflfferlinge น่ะเพิ่นเอิ้นเห็ดมันปูคนไทยเฮาน่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็แม่นนี่ นี่ นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ เห็ดผึ้ง ดอกน้อยๆนึงนี่ นี่ก็แม่นพี่น้องนี่มีแต่เห็ดผึ้งหวานนี่นะเห็นบ่นี่ นี่โอ้มาป่านนี่ได้ต้นละเนาะออกอยู่นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ นั่นก็แม่นพี่น้องนี่เห็ดผึ้งหวานให้กันนี่บ่ปล่อยเพิ่นซักนะ นี่ดอกนึงเห็ดผึ้งหวานจ้ะ นี่ นี่ เห็ดผึ้งหวานกำลังออกป่านี่ก็เลยพี่น้องป่าเดินนี่ นี่ มาเดินนี่ได้หลายดอกเติบอยู่เติมกันพี่น้องนี่ เห็ดผึ้งหวาน นี่มาอีกแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อืม ปิดหูเพิ่นไว้นี่ เห็ดผึ้งหวานกำลังเริ่มออกพี่น้องตะเปาะแตะแปะ <laughs> อื้อแล้วเบิ่งดอกนี่พี่น้องเอ้ย อืออิหยังกินเพิ่นเหลืออยู่ครึ่งเดียวพี่น้องจ๋า ปิดหูเพิ่นไว้ ป๊าดดอกนี้แหม เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งนึงพู้นน่ะ อือเห็ดผึ้งหวานนี่นี่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งนึง <laughs> แบ่งกันกินเฮา นั่นพ้ออีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ กำลังสิย่างออกไป อืม อ่า มีลูกติดด้วย <laughs> เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง <laughs> ป่านี่ที่จริงมีแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดอัน เห็ดมันปูแหละพี่น้องเห็ดอัน Pflfferlinge หั่นล่ะป่านี่นะเห็ดหน้าแลบ่ค่อยมีดอกมันเป็นเดินเนาะ อืม เดินข้างสวนข้างสวนสินะพี่น้อง อืม สวนจังซี่นะมันจะออกเห็ดจังซี่นะ เก็บไปแกง อืม โอ้พี่น้องเบิ่งเห็ดหน้าแหล่ เออได้เห็ดหน้าแหล่ <laughs> นี่คือเห็ดหน้าแหล่ เพิ่นไว้ อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่นี่นี่พี่น้องจ้านี่ นี่ สมัยเขามาใหม่ๆเนาะมาอยู่ใหม่ๆตะกี้นะโอ้ออกมิออกดีดีมีแต่ดอกใหญ่ๆโปงทรงเปงเซ็งเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยนี่แล้วมีแต่ดอกน้อยๆนี่ ยังน้อยนี่นี่ซ้ำนี่พี่น้องตะกี้เขามาเก็บไปใหม่มันออกใหม่ๆเนาะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆอืม อืมนี่เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ได้สามดอกโอ้ได้ปนอีหลีแล้วพี่น้องมื้อนี้ น่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่สองดอกแม่กับลูกเฮี้ยงกันอยู่นี่สามดอก นี่ นี่ อืม ป่านนี้เพิ่นหาแต่เริ่มออกเพิ่นก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่งจะเริ่มออกเห็ดอืม เพิ่งจะเริ่มออกอืม แต่เห็ดผึ้งหวานป่านี่เห็ดหน้าแลบ่ค่อยหลายเห็ดมันปูก็บ่หลายแต่แต่หันออกคักๆมีแต่เห็ดผึ้งหวานพี่น้องแถวนี้นะ <laughs> พอได้เก็บกินอยู่เด้พี่น้องจ้าเริ่มออกแล้วจ้าโอ้นี่เด้ดอกหนึงเมาตะเว้านี่เด้ นี่ อืม น้อยก็เก็บคันพอเก็บได้พี่น้องมันออกใหม่เนาะอยากเก็บ <laughs> อืม ได้สามดอกสี่ดอกอืม เห็ดเพิ่งจะออกพี่น้องเริ่มออกแล้วจ้ะ อืม เก็บตื้มกัน อันนี้ก็เป็นเห็ดอันนั่นนี่นี่พี่น้องเห็ดผึ้งอีกสักนิดนึงนี่ แต่เขาบ่เอาดอกเขาบ่มักนี่ยำมันกินบ่แซ่บผึ้งแบบนี้ แย่งซุเบิ่งจ้ะ มาพี่พี่น้องเดินที่ผมมาเก็บนี่เพิ่นสิออกน้ำเดินนึงสิเนี่ยพี่น้องนี่ กลางดอกกลางเดินนึงสิล่ะจ้ะนี่ นี่ บ่แม่นป่าที่พี่น้องเป็นเดินเป็นป่าแหละแต่ว่าเป็นเดินเนาะมันสิออกน้ำเป็นแป้นจังซี่นะ นี่ เพิ่นบ่ได้ออกได้บ่องหกๆนะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปูเพิ่นสิออกน้ำจังซี่ล่ะจ้ะนี่ ก้มเบิ่งแต่เห็ดเนาะบ่ได้ถ่ายอัน เดินให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อืม อืมดอกหนึ่ง อืม นี่ก็แม่นนี่เนี่ยพุ่นน่ะเห็นบ่ล่ะเอาไว้เจ้าของเพิ่นมากินก่อนยังว่าพุ่นน่ะแม่นเบิดนี่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่ก็แม่นเห็ดผึ้งแต่เจ้าของเพิ่นกินแล้วจ้ะ ปล่อยเพิ่นอืมก็แม่นพี่น้องจ้ะอืม คันเพิ่นออกน้ำจังสีเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องก็ก็สิเก็บเนาะคันพอเก็บได้ก็เก็บไปสินะพี่น้องบ่ว่าดอกน้อยๆก็เก็บเนาะ เอาไว้นะบ่เหลือพี่น้องนี่เพิ่นออกพอซอแซ่นี่นี่ อันแมงเพิ่นมาเจาะกินเบิดนี่บ่ได้กินจ้อยพี่น้องเว้าอีหลีนะก็เขาสิเก็บพี่น้องจ้านี่นะพอเก็บได้เขาก็เลยเก็บจ้าบ่นว่าเออดอกน้อยๆก็เก็บบ่แม่นเด้พี่น้อง เอาไว้บ่เหลือเลย เนี่ย ซุปีถ้าเริ่มออกซ้อแซงสิน้อยน่ะสิเหลือนี่พี่น้องจ้านี่นะ นี่แม่นเบิดนี่มีแต่เห็ดเผิงหวานพี่น้องนี่ตุ๊ปุตุ๊ปินี่ นี่ เนี่ยเห็ดเผิงหวานทั้งนั้นเลยจ้ะนี่พุ่นน่ะหลายโพดนี่มึงก็สิแง่งให้เบิ่งพุ่นน่ะ นี่ก็แม่นนี่พี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่นี่แม่นเบิดกำลังออกนี่นะ นี่ท่านแม่งอันอันอันอีหยังก่อนทากบ่มากินนี่ อีกจักสองหมื่นมาเอานี่ใหญ่เบิดนี่มาเก็บเอาตอนใหญ่ๆเลยนี่พี่น้องบ่นว่าข่อยอยากเก็บเด้ อันบ่นว่าข่อยว่าอันข่อยอยากปล่อยไว้อยู่ แต่ข่อยก็เลยเก็บพี่น้องบ่มันหยังดอกเอาไว้กับบ่เหลือเพราะว่าเขาทุกปีเขากลับมาจั่งซี้ข่อยสิมาเก็บนี่ บ่เหลือเลยกินจนเกลี้ยงพี่น้องจ้าเขาก็เลยเก็บ <laughs> ออกใหม่ๆเนาะอืม ทั้งอยากเก็บน้ำแน่หั่นล่ะพี่น้องมันออกใหม่นี่จ้ะเห็นบ่พุ่นนะ อืม เนี่ยพี่น้องมีแต่เห็ดเผิงหวานพี่น้องแถวนี้นี่นะจ๊ะ สิแล้วสิสิแล้วพี่น้องจ้ะเห็นบ่ล่ะ <laughs> ดอกน้อยๆอดใจบ่ได้บ่ว่านบ่นั่นอันอยากปล่อยไว้เด้พี่น้องนะเห็นบ่ เจ้าของเพิ่นกำลังย่างมาพุ่นไต่มาพุ่น <laughs> ทากทากหลายหลายพี่น้องเพิ่นออกใหม่ๆจังซี่นะ เก็บอันคันบ่เก็บก็เสียดายเนาะ อืมนี่ บ่เก็บก็ปล่อยให้เพิ่นเพิ่นก็กินแล้วเจ้าของเพิ่นอันนี้ก็มันเห็ดนาแลพี่น้องนี่ อืม พอได้เก็บได้เล็มอยู่เด้พี่น้องอืม แต่เพิ่นออกใหม่ๆหั่นอันเว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง ทากหลายอีหลีอยู่อยู่เยอรมันนี่นะ กินจนเกลี้ยงหมดแล้วม่วนว่าเฮาบ่อยากปล่อยไว้เด้พี่น้องไว้ดอกใหญ่ๆบ่เหลือ อืม ลางเทื่อก็เหลือเพิ่นน่ะจั่งได้กินถ้าแต่มันออกใหม่ๆจั่งซี้เฮาก็อยากเก็บเนาะพี่น้องจ้ะอย่าว่ากันเด้อจ้ะ ว่ายายแม่เก็บเห็ดดอกน้อยๆ อืม อยากเก็บมันออกใหม่เนาะจ้ะออกซอแซ ครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบสี่เนาะพี่น้องจ้ะเขาก็อยากเก็บ <laughs> ไปแกงก็แซ่บใหม่ๆเนาะอืม อยู่ในตู้เย็นเขาก็ยังอยู่พี่น้องแช่ไว้แต่ปีกายกินบ่เบิดแต่เพิ่นน่ะโดนเนาะ เขาก็อยากกินอัน ออกใหม่ๆสิมันแซ่บจ้ะ น่ะเห็นบ่พี่น้อง อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะนี่เห็นบ่นี่ นี่แบบนี้เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะนี่ นี่คือเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ แล้วว่าเห็ดผึ้งแม่มดนี่เพิ่นสิมีอันอันคู่เหมือนเด้อพี่น้องเพิ่นสิออก สลัวสลัวดอกอันนี้ อันนี้กินได้จ้ะนี่ นี่ ตัวนี้กินได้คือเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ บ่เบื่อ อืม นี่มันเห็ดนาแลนี่เอ้างัดขึ้นมาเป็นกีกีนี่ นี่เห็ดนาแลจ้ะ อืม อืม เห็ดกำลังออกโซแซกำลังอยากเก็บพี่น้องจ้า <laughs> ได้เห็ดนาแล มามองนี่เห็ดนาแลกับแม่มด เห็ดกำลังออกแซ่กำลังอยากเก็บพี่น้อง โอ้ปานดอกนี่อลังการพี่น้องจ้าดอกนี่อลังการ นี่ อืม ผึ้งหวาน อลังการดอกนี่ปุ่นจุ่มหนึ่งพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจ้า แม่นเบิดนี่ เดี๋ยวจ้า อืม อืม อันเฮ็ดเพิงป้านี่ อันอยู่เดินนี่นะคันนี้ออกกับคักคือกันนี่พี่น้องนี่ ขอเก็บกันเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้ะดอกน้อยๆเขาก็สิเก็บมือนี้ ก็กำลังอยากเก็บมันออกไหมเนาะหุ่นน้อยอีหลีเขาก็บ่เก็บพุ่นนะเห็นเด้ นี่จงไว้ อยากเก็บพี่น้องมันออกไหมเนาะนี่ นั่น ตุ้มๆเลย นี่ ซ้ำกับเห็ดเพาะบ้านเฮาเลยพี่น้อง <laughs> เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งหวานน้ำกันจ้ะตะเปาะแตะแปะตุปุตีปิอืม อืม ตุปุตีปิ นี่ โอ้ยขาดจ้อย <laughs> ปล่อยมันซะ นี่ดอกหนึ่ง อืม ตุปุติปิพี่น้องหุ่นหลายอยู่ กันอันเจ้าของมันมากินก้อนหันได้เก็บอีกรออีกจากอัน น้อยนี่ อืม นี่กับแม่นนี่พี่น้องจ้า อืมแต่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เนี่ย นี่พี่น้องเห็ดผึ้งหวาน อืม ถ่ายซุเบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่ ได้ดอกไงดอกนึงดอกตุปุเพิ่นนี่ ตัดตัดขาเพิ่นออกอันดินออกดีๆก็ล่างล่างล่างแกงเลยเนาะพี่น้องเคี่ยวเลยกรุบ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 แล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ ออกหวานหวานตัวพี่น้องแซ่บอีหลีเห็ดผึ้งหวาน อืม นี่ ได้หลายเติบมาดอนนี่พี่น้อง แล้วเบิ่งดอกนี่พี่น้องจ้ะ <laughs> ออกอยู่กลางเดินคักเนี่ยอยู่ผู้เดียว เอาแต่บ่มีหมู่มีพวกอืม อืม บ่มีหมู่มีพวกเลยเจ้าแหม ออกอยู่ผู้เดียว มันเข้าไปในป่าจังซี่เพิ่นผัดบ่ออกเด้นี่พี่น้องนี่ บ่ออกเด้นี่เขาน้ำป่าจังซี่นี่ ออกเพิ่นสิออกอยู่น้ำ ทางเดินเดินจังซี่พี่น้องนี่ นี่ มันเป็นเดินเดินจังซี่เห็ดป่านี่ อืม อืมเห็ดผึ้งแม่มดดอกนึงพี่น้อง อืม เห็ดผึ้งแม่มด นี่ก็เห็ดผึ้งหวาน ปิดนี่เพิ่นไว้ เด้พี่น้องอืม เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบอยู่เลยเด้อืม นี่ก็เห็ดอัน Pflfferlinge นี่ดอกเหลืองๆนี่จ้ะ เห็ด Pflfferlinge ตัวเห็ดมันปูนั่นแหละอันนี้ก็ซุ่มนี่ก็เห็ดผึ้งหวาน อืม ได้หลายเติบพี่น้องอืมได้แกงใหญ่เติบอยู่นะ เห็ดนาแลก็มุนเบิด <laughs> ได้ได้เอาเตี่ยวถิ่มไปปลาตั้งหลายดอกเป็นมุนเนาะนี่ นี่ซุ่มบ่มุนจ้ะอืม พอได้แกงอยู่เด้พี่น้องได้ตืมกันหลายเติบเห็ดนาแลเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งแม่มดสองสามดอกจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งส่อง Melly Happy พี่น้อง อืมบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่หม่องสู่บอนขอบคุณหลายๆขอบ ขอบใจหลายๆเด้อจ้ะที่บ่ถิ่มบ่ปะ Melly Happy พี่น้องนี่นะเห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังออกซอแซ อืมดอกน้อยๆหันบ่เก็บก็อยากเก็บเนาะพี่น้องมันออกใหม่เนาะอืมอืม เพิ่นกำลังออกใหม่ อยากเก็บ มันถิ่มไว้ก็มีแต่แมงอันนี่หมากัดกินเบิดพี่น้องจ้ะอืมก็เลยเก็บซะเนาะอืม ได้แกงง่ายเติบอยู่พี่น้องอืม เห็ดผึ้งหวาน